สาวๆแบ็คพิงค์กลับถึงเกาหลีไม่ทันไรค่ะ ก็มีหนุ่มนะคะมาโพสต์ขิงกันเลยทีเดียว กับภาพน่ารักน่ารักภาพคู่แบบนี้ทำเอาบลิงอยากเผือกอย่างเราเนี่ยต้องตามไปส่องประวัติของเขากันเลยทีเดียวนะ ว่าเอ๊ะเขาเป็นใครกันทำไมถึงได้มาถ่ายภาพคู่กันกับน้องลิซ่าแบบสนิทสนมกันขนาดนี้นะคะ ก็พบว่าเขาก็คือคุณ Junseok Yang ค่ะ เป็นรองผู้อำนวยการ Prime Value Asset Management นะคะ ตอนนี้เขาพักอาศัยอยู่ที่ออสเตรเลีย สงสัยว่าตามไปดูคอนเสิร์ตของสาวๆ แบ็คพิงค์ที่นั่นมาอย่างแน่นอน และที่ได้รับสิทธิพิเศษนะคะ เข้าไปถ่ายรูปถึงด้านหลังเวทีแบบนี้ น่าจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันกับน้องลิซ่ามาก่อนนั่นเองนะคะ เห็นว่านะตั้งแต่สมัยที่เธอค่ะ ไปออกรายการเรียวเมนตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด มาแล้วนั่นเอง แล้วก็มีบลิงค่ะยังจำได้อีกด้วยนะคะว่าเขาคนนี้ล่ะค่ะ ที่ทั้งมินนี่และก็น้องลิซ่านะคะ เคยส่งรถฟู้ดทรัคจัดกาแฟหอมกรุ่น ไปเสิร์ฟให้ถึงกองถ่ายมาแล้วอีกด้วย แสดงว่าสนิทสนมกันมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีการติดตามเนาะแล้วก็ support กันมาโดยตลอดค่ะ โดยเฉพาะตอนที่แบ็คพิงค์เนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลีย เจ้าตัวค่ะ ก็คงจะไปดูคอนเสิร์ตที่นั่นเลยเกิดเป็น moment นะคะ ด้านหลังเวทีมีการถ่ายภาพคู่กันแบบนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เผื่อใครสงสัยว่าเอ๊ะเขาคนนี้เป็นใครนะ ก็มีที่มาที่ไปประมาณนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า